อุ้ยน่ารักจังเลยชูมือให้แม่หน่อย เอ๊ะ
เขินจนถึงนี่แล้วดูความสะอาด โอ้โห เตรียมพบกับมุมทำผมใหม่อีกหนึ่งมุมของร้านเรา ดูจากช่างน้อยๆคนนี้น่ารักมากเลย ซูมหน่อย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
อ๋อยังเหรอ เหลือตรงไหนอีก
ใกล้แล้วค่ะ
เหลือตรงไหนอีกคะ
เหลือ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เสร็จแล้วลูก
ครับ
อีก3 ชิ้น
อีกสามชิ้น
แล้วก็เสร็จแล้วลูก อันนี้ใกล้แล้วลูก
ระวังนะลูก บล็อก
ตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วลูก
อ๋อ เก่งจริงๆ ภูมิใจ ระวังนะลูกเดินดีๆนะคะ
มันอันตรายมากนะเพราะมันมีหัวตะปูด้วย
ระวังนะคะมีตะปูด้วยนะ
เพราะว่าเขาใส่รองเท้าหัวโตอย่างนี้นะ โอ้โห
เก่งมาก
ผมจะเป็นเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ยเก่งมาก
เสร็จแล้ว
ครับเดินดีๆนะลูก
เอา
ทำไมอะคะ
เป็นฝุ่นตรงนี้
ทำไมเป็นฝุ่น
ยัง เดี๋ยวลง ยังไม่ได้ตูดอีก ยังไม่ได้ตูดเลย
โอ้ยมันมี
ฝั่งเนี้ยยังไม่ จะตูดเลยแล้ว ฝั่งเนี้ย
ไม่มีฝุ่นอีกอะ
มันมีฝุ่น
เงียบจริงๆ
ระวังขานะลูก
ตรงเนี้ย
ไม่ได้ทำเล่นๆ
โอ้เนี้ยเป๊ะเลย <laughs> โอ๊ยตายแล้ว ดู เป็นคนเนี้ยบ ของลูกของแม่ จากฝุ่นเยอะๆนะ ระวังนะลูก มันสะอาดแล้วล่ะลูกพอแล้วล่ะลูกแม่ว่ามัน เนียบแล้วลูกเตอร์ เสร็จแล้วคนเก่ง
เอ้า เหลือตรงเนี้ยอีก
พอแล้วลูกสะอาดมากแล้วครับ
เหลือตรงเนี้ยอีก เหนื่อย
ไม่เหลือแล้วมั้ง
เหนื่อยมาก
คุณเตอร์เหนื่อยมากเนาะ
เหนื่อยมาก
อะไรนะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
นี่ขอ ทีละตูดทีละตูด
ทีละ
ถ้าก็เหนื่อยเลย
ทีละจุดทีละจุดเราก็เหนื่อยเลย
ก็เหนื่อยมากมาก
คุณเตอร์เหนื่อยมาก ดู ซอกไหนก็ดูด คนจริงทำงานจริงอะไรจริง พรุ่งนี้หนูจะกินข้าวกับอะไรครับลูก โอ้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วดีใจจังเลย
เอา
พอแล้วลูก เยี่ยมแล้วลูก
เหลือตรงนี้อีกต้องให้ป๊าป๊าดู
ใช่ถ้าป๊าป๊าดูดแล้วล่ะลูกพอแล้วลูกเก่งมาก
ตรงเนี้ย
ระวังนะคะมีตะปูนะ
ต้องให้ป๊าป๊าดู
อืม
ป๊าป๊าครับ
ครับ นี่ไงเห็นไหมป๊าป๊าบอกแล้วว่าเครื่องอันเนี้ยมันจะทำให้ฐานเราพังเป็นสนิมเลยลูกเห็นไหม ฐานเรา